ตกมาเวลาประมาณยามเที่ยงก็โทรหาโตตุ้นหน่อยคือเก่าปื๊ดแล้วเบิ่งหน้าหญิงหน้าได้นี่นาว่าแม่นซาลาเปาสองก้อนอู้จะเป็นใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> น้องมิวน่ะเอาจริงๆเด้อนางสิมีแบบว่าเข้าโค้งหน้านี่แหลมคือพอเด้แต่ว่าฉันนี่ติหน้าบานหน้าใหญ่แล้วดอดอนี่บ่ต้องสืบค่ะว่าคือไผเป๊ะเลยค่ะหน้าใหญ่คือแม่ค่ะค่ะ <laughs> นี่แหละคือกิจวัตรของพวกฉันก็สิโทรหาลูกสาวลูกชายซุมื้อเลย หลังจากนั้นก็สิตัดภาพมาที่ยามมื้อแลงบัดนี้อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินบ่แม่นยามมื้อแลง <laughs> สิมาอรุณเบิกฟ้าหยังล่ะที่ฉันปั๊มไว้มื้อนี้ที่อยู่โรงงานแม่นบ่ฉันก็สิบ่เอาเมือเด้ฉันก็สิแช่ช่องฟรีซโรงงานไว้ก็บอกแม่บ้านไว้เด้ว่าฝากแช่ในเด้อสองมื้อเพราะว่าหยังว่าติมื้อนี้เฮาสิบ่กลับห้องค่ะเฮาสิมีภารกิจไปต่อที่หลายคนถามนั่นล่ะยามเจ้าปั๊มนมแม่นบ่เจ้าสิเอาแช่ไว้ไสก็ยามอยู่โรงงานฉันก็แช่ไว้ตู้เย็นโรงงานนั่นล่ะหญิงแล้วเบิ่งนี่ท่านอ้ายจุฬาแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งที่จริงเนี่ยฉันชวนไปนำมื้อนี้เด้แต่เพิ่นว่าเพิ่นกลับบ้านบ่เป็นหยังดอกเฮาก็สิมีโอกาสได้พ้อกันอีกอยู่ดอกท่านอ้าย <laughs> มื้อนี้พวกเฮาสิพากันไปรถผู้ใดบัดติก็ไปรถน้องเลขาพักกาดค่ะแฟนน้องเลขาเป็นคนไปส่งแต่ว่าน้องเมดแฟนน้องเลขาเพิ่นก็สิบ่ได้ไปนั่งกินนำเด้เพิ่นแค่อาสาไปส่งซื่อๆจังซี่นะอุ้ยดีบ่ค่ะถามว่าอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำไปไสบัดติอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำเลิกงานห้าโมงมื้อนี้นางมีนัดเตะบอลกับทีมงานเพิ่นแล้วนางน่ะมื้ออื่นนางก็เฮ็ดงานนางก็เลยบอกว่าถ้าฉันเมื่อยฉันก็สิบ่มาเด้อฉันก็สินอนเลยแต่ว่าถ้าฉันอยากมาเดี๋ยวฉันสิมาเองก็เลยบอกว่าโอเคโอเคบ่ว่ากันค่ะมื้อนี้พวกเฮาก็สิพากันมางานหยังว่าติก็สิเป็นงานเลี้ยงส่งฉันนี่ล่ะก็เลี้ยงส่งสิฉันออกแล้วอีกงานหนึงก็คือนี่เด้งานวันเกิดอีสุได้ไล่นี่เด้ว้ายจ่อเจยเจียวเจ้าค่ะซ่องดังซ่องดังซ่องใหญ่มีคนติดตามประมาณห้าล้านกว่าคน <laughs> มื้อนี้ก็เลยสิพากันถือโอกาสจัดใส่กันไปเลยแต่ว่ามื้อนี้นางก็มาพร้อมหมู่ที่โรงงานนางนำเด้แล้วก็มีหลายคนถามฉันเข้ามาว่าเจ้าน่ะสิเฮ็ดงานมื้อสุดท้ายมื้อใดฉันเฮ็ดงานมื้อสุดท้ายวันที่สาม สามมีนาจ้าแล้วเจ้าสิย้ายของกลับบ้านไปหาตูตุ้นเลยแม่นบ่บ่แม่นค่ะก็ไปไปมาๆก็ไปอยู่บ้านประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็ขึ้นมาจังซี่นะเพราะว่าอยู่นี่เฮาก็สิมามีงานไลฟ์สดหรือว่างานขายของขายครีมจังซี่เฮาก็สิกลับมาคือเก่าห้องนี่ฉันก็เช่าไว้นี่พวกของเขิงต่างๆฉันก็เอาไว้ห้องคือเก่าจังซี่นะเพื่อหยังว่าติเพื่อว่าลูกเพจอยากเห็นเวลาฉันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำจังซี่นะเฮ็ดคลิปน่ะถามว่าอยู่บ้านเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ค่ะแต่ว่ามันก็บ่ทันแม่ย่าคือเก่า <laughs> แม่ย่าฉันเป็นคนไวเนาะขนาดจับกล้องไปถ่ายตอนเราเฮ็ดยังเกือบสิบ่ทันเนาะสมาชิกที่เฮามามื้อนี้ก็ตามที่เห็นนั่นล่ะมีพี่ย่าหัวหน้าฉันแล้วก็มีน้องมวยน้องอ้อน้องบัญชีคนใหม่สองคนแล้วก็สาวโบหัวหน้าอีกผู้หนึ่งของฉันแล้วก็พี่เบลแฟนเพิ่นจากช่องง่ายๆสไตล์โบเบลแล้วก็สิมีน้องเมย์กับน้องแดงจากช่องมอเอเมตามใจสาแล้วก็มีพี่มนมาร์เก็ตติ้งแล้วก็มีอีผู้จากช่องแบบว่าบักลาผ้าแซบนั่นล่ะเดี๋ยวก็ตามมาแล้วก็นี่เพื่อนชายของฉันเด้นี่เก่งกาจเมืองอุดรหรือว่าจากช่องเก่งจิรเดชนั่นล่ะกับหลานเพิ่นแล้วเบิ่งโซสิได้มองแบบว่าได้ที่เนาะหญิงใหญ่อยู่ สาม สี่รอบพุ่นหญิงเอ้ย <laughs> แล้วผู้สำคัญคนสำคัญของเฮาที่มามื้อนี้ก็คือ ซี อี โอ ใหญ่ค่ะ ซี อี โอ ของเฮาน้องอัดกับแฟนเพิ่นนั่นล่ะฉันก็เหมือนเดิมค่ะฟ้าวฟ้าวให้มันฮอดเวลาทุ่มนึงเป็นหยังว่าติปั๊มนมค่ะพอแต่เลยเวลาทุ่มนึงปั๊มนมเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ก็นำค่ะนำน้ำเก๊กฮวยไปเลยโอ้ยมื้อนี้ปั๊มนมทิ่มอีกแล้วเนี่ยบอกแล้วหญิงฉันน่ะมันขี้เหล้าคุณภาพนมก็ต้องปั๊มค่ะทำหน้าที่แม่ก็ต้องเฮ็ดแต่ว่าน้ำเก๊กฮวยก็ต้องกินหญิงฉันอยากสิบอกว่ามื้อนี้นะหลังจากปั๊มนมแล้วแล้วแม่นบ่กับแกล้มฉันกินบ่ถึง สองสามคำบ่ค่อยได้กินฉันจำได้ว่าฉันกินปีกไก่ปีกเดียวแล้วก็ปากเป็ดทอดปากเดียวแล้วก็ตักจิ้มจุ่มมาใส่ถ้วยแล้วก็บ่ได้กินค่ะแบบว่านำน้ำเก๊กฮวยเลยบาดนี้หญิงเอ้ยอยากสิบอกว่าฉันการปีกก้อนหมู่เอาจริงๆเด้อเบิดร้านมีฉันเต้นอยู่ผู้เดียวเนาะ สักพักคนอื่นก็เต้นนำค่ะบอกแล้วทุกงานนะมันต้องรอให้หัวหน้าแก๊งเปิดตัวมันจังม่วนแล้วอยากสิบอกว่ามื้อนี้เนาะร้านเขาเจ้าแบบว่ามันบ่แม่นสิ้นเดือนนะร้านคนก็เลยบ่ค่อยหลายหญิงมีแต่พวกฉันเอาจริงๆโต๊ะทีมงานพวกฉันก็เกือบสิบเจ็ด สิบแปดคนแล้วของอีเจออีกก็ประมาณแบบว่า เจ็ด แปดคนเออเกือบสิบคนนี่ล่ะก็ปาไปเกือบสามสิบคนแล้วแม่นบ่หญิงเอ้ยทั้งร้านมีแต่ซุ่มพวกฉันค่ะ <laughs> ปิดร้านเลี้ยงไปเลยแล้วเวลาสามทุ่มก็พากัน Happy Birthday จอเจยแม่นบ่ Happy Birthday เอาเค้กไปให้เป่าแล้วก็เอาเค้กกลับขึ้นมาโตค่ะเพราะว่าหยังติอยู่พุ่นหมู่เพิ่นก็เป่าให้จังซี่นะอันเค้กอันนี้พี่ย่าระวังได้ฮู้บ่กูซื้อมาแพงมันอร่อยด้วยเอามากินโต๊ะเรา <laughs> มันก็นำมาเด้นำมาหยังวะตินำมากอดค่ะเพิ่นดีใจหลายเพิ่นชึ่ง <laughs> กูบ่คิดว่าสิมีเซอร์ไพรส์กูดีใจบักคักว่าซั่นว่าโอ้ยหักๆมึงเด้ออีเพื่อนอีสวยอยากสิบอกว่าฉันกับอีเจยนะอยู่นำกันเกือบช่วงสุกเวลาเลยเด้แล้วมันน่ะนะเป็นหมู่ที่แบบว่าเห็นตับไตใส่พุงเห็นขี้ตะพืชฉันเบิดเรื่องราวต่างๆของฉันในชีวิตนี่โอ้ยมันสิฮู้จักดีแล้วอีกอย่างฉันกับมันนะถามว่าเคยมีเรื่องกระทบกระทั่งหรือว่าทะเลาะกันบ่บ่เหลือค่ะแต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นมันนี่แหละเครียดให้ฉันเพราะว่าอีนี่มันจอมดราม่าตัวอีเจยน่ะแต่ว่าถึงสิเครียดให้กันซ้ำใดความเป็นหมู่เนาะจังได๋ก็ฮักกันจังซี่นะมันน่ะเครียดให้ฉันบ่โดนดอกสักพักก็กลับมาคุยกันคือเก่าเพราะว่าหยังว่าติกับความเป็นหมู่กับความผูกพันและกับความฮักกันนั่นล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้กันแบบว่าสร้างกันบ่ได้ตัดกันบ่ขาดหญิงเอ้ยแล้วเบิ่งหน้าตอนนี้คือจังขี้ไก่เดียนถึงน้ำฮ้อนแล้วแต่ละคนเบิ่งดูยุ่มยำยุ่มยำอยู่ <laughs> ทุกอนูบริเวณของลานเป็นของพวกฉันเบิดโอ้ยเต้นอ้อมคางอ้อมแอวเต้นเซินไปทั่วทิพย์ทั่วแดนหาลังเตียกับพ่ออยากเต้นออกไปกลางถนนพุ่นน่ะแกล้งพวกฉันขนาดกาดเนาะยังเหลียวเบิ่งแบบว่าอ้าปากค้างเลย <laughs> เอาจริงๆมีแต่โตพวกฉันอีหลีได้ลานนี่มีแต่โตพวกฉันเลยมื้อนี้นะอยากสิบอกว่ามื้อนี้นะโอ้ยยิ่งกว่าปล่อยผีค่ะม่วนบ่คักแต่ละคนนี่บ่ต้องห่วงค่ะน้ำเก๊กฮวยเนาะสร้างสองล่างสิงสองล่างล่องเบิ่งเสร็จแล้วหญิงบ่เมาให้มันรู้ไปค่ะและนี่ฉันกับเพื่อนชายพ่อตะไหมไทยขึ้นเนาะเพื่อนบ่ให้ฉันแลนไปขอค่ะไปขอแบบว่าเพลงไหมไทยเห็นไหมเพลงอีหยังก่อเพลงอันสายแน่นจองสายแน่นจองนั่นแหมอู้ถือใจเพิ่นคักเพิ่นกับฉันก็เซินตัวบัดนี้จากนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มนี่ล่ะพี่ย่ากับน้องออกัสก็ต้องขอตัวกลับเพราะว่าหยังน้องออกัสก็มีเรียนมื้ออื่นจังซี่นะจากนั้นไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำที่แรกแม่นบ่ว่าสิบ่มาแม่นบ่หญิงโทรมาหาฉันวางใดหูบ่มีข้าวกินบ่หิวข้าวว่าซั่นว่าเว้ยเปิ้นว่าสิบ่ฮู้ไตเอาปวกแดงน่ะมีร้านขายข้าวบักหลายมันยังสิทอมากินฮอดพี่เอาฮือเพิ่นกินฮอดเมียเพิ่นเป็นห่วงเมียจากนั้นละเบิ่งฉันกับอีจอเจยบัดนี้ไปอนอัวอยู่หน้าเวทีเพราะว่าหยังตีนักร้องสาวผู้นี้เพิ่นก็
ตี
entertain ดีดีหญิงบอกเลยว่าจัก entertain ดีบ่ entertain ดีล่าสุดจ้าลงมากินนำพวกฉันค่ะลงมาม่วนนำพวกฉันเด้อนักร้องฝ่ายหญิงน่ะอยากสิบอกว่าน้องน่ะเป็นกันเองบ่คักเลยหันมาหาพวกฉันบัดใดเนาะวางใดหูบ่เอื้อยข่อยเมาข่อยเมาว่าซั่นว่า <laughs> ฉันก็เลยบอกน้องเพิ่นว่าอีหล่าอย่ามาฟอร์มอีหล่าหน้าตาบ่คือคนเมาดอกจากนั้นก็กอกน้ำเก๊กฮวยต่อค่ะไว้นักร้องฝ่ายหญิงเจอดุจจ๋าพาแซบเข้าไปก็ย่างเซ่แลๆคือกันละว่า
ค่ะ
<laughs> หลังจากนั้นดึกขึ้นมาจากน้อยซองง่ายๆสไตล์โบเบลกับพี่เบลก็ต้องขอตัวกลับก็เหลือไว้แต่ซุ่มขี้ไก่เดียนถึงน้ำฮ้อนนี่แหละจักแม่นหยังหญิงเอ้ยแต่ละคนดึกดักดึกดักยังบ่อยู่กับทีได้ได้บัดนี้ <laughs> อยากสิบอกว่า ซี อี โอ นี่ก็ entertain บักคักเสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยบ่เคยขาดเลยค่ะอยากสิบอกว่านักร้องมื้อนี้นะขอเพลงใดก็ได้เพลงนั้นอยากให้เพิ่นร้องเพลงใดเพิ่นร้องให้เบิดอู้แบบว่า entertain ดีบักคักเนี่ยเห็นบ่ entertain ดีฉันก็แล่นไปแจกทิปผู้ละร้อยเลยได้แจกฮอดนักดนตรีค่ะถามว่าเงินทิปมาจากไสติจาก ซี อี โอ ค่ะ <laughs> ให้ทิปแล้วแม่นบ่ก็แพงน้ำเก๊กฮวยให้นักร้องพร้อมพุ่นแล้วอยากสิบอกว่างานมื้อนี้นะหญิงอุ้ยม่วนบักคักแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้ปลดปล่อยบักคักหลังจากนั้นแม่นบ่พวกฉันเต้นไปเต้นมานักร้องก็ร้องไปร้องมาหญิงเอ้ยเผลอแป๊บเดียวแล้วเบิ่งนี่นักร้องถอดเกิบโบกเต้นค่ะ บอกแล้วว่ามื้อนี้พวกฉันสุดอีหลีสุดคักสุดแน่เอาจริงๆอยู่จนร้านปิดนะมื้อนี้นะอยู่จนแบบว่าเขาร้องเพลงล่าเพลงอีหยังก็ยกมือขึ้นบายบายนั่นแหมพอแต่ได้ยินเพลงนี้พวกฉันก็ฟ้าวปั๊บแป๊บได้เตรียมตัวกลับค่ะฮู้แล้วว่าร้านเขาสิปิดฉันอยากสิบอกว่าฉันเมาบอกคักเอาจริงๆฉันขึ้นรถฉันหลับบ่รู้เรื่องเลยแต่ว่าฉันก็ฮู้ตัวว่าฉันเมาตั้งแต่อยู่ร้านนั่นล่ะฉันเลยบ่นั่งจักเที่ยไงเพราะว่าถ้าฉันนั่งฉันหลับคักๆ <laughs> แล้วเบิ่งนี่สิเมื่อก็บ่เมื่อเด้พากันมาสั่งลากันมาโอนอัวกันอยู่หน้าร้านพุ่นเด้จากนั้นก็พากันแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะส่วนฉันแม่นบ่เป็นแม่ลูกอ่อนตีหนึ่งก็มานั่งปั๊มนมถิ่มคือเก่า <laughs>